เป็นหลานหลวงตา
ครับ
ปิดกล้องกันนะ
ผมเป็นลูกตามั่น
อ๋อลูกตามั่น
พี่ชายของหลวงตาเนี่ย
ก็ อยู่นี่ตั้งแต่เกิดมา
ก็อยู่นี่
โตที่นี่นะ
ครับโตที่นี่ก็นี่ไรนาเนี่ยก็ทำอยู่
ตามท่านมาถ่ายรูปมาเรื่อย
เออ
พอดีก็เลยแวะมาชมกุฏิ หลวงตาจำพรรษาที่นี่นะ ตอนจำพรรษา
จำภาษาที่นี่ปีเมื่อกี้เนี่ย
นะ
แต่ ทุกปีแกไปจำที่โน่นใน อยู่ถ้ำอยู่อะไรอยู่ แถวนาผางแถว บ้านนาผางแถว ภูผายนแถวโน่นไป
ผมบางทีท่านไปจำวัดที่นู่น แล้ว ถ้าอยู่ที่นี่ ท่านแบบว่าปีที่แล้วจำพรรษาที่นี่
ครับ
แต่ปีนี้ท่านเดินทางท่านจะมานี่ใช่ไหมที่กำลังมา
มานี่แต่ว่าได้ยินว่าแกจะมาพัก ประมาณเดือนหนึ่งไม่รู้จะไปที่ไหนอีกนะ
อ๋อ
ก็ยังไม่รู้
ท่านก็เดินธุดงค์ไปเรื่อยนะ
ครับ ไม่รู้จะไปที่ไหนก็ยังไม่รู้
แข็งแรง
ท่านแข็งแรงเดินไหว
ยอมรับ
และที่นี่ก็ร่มเย็นดี
แกแข็งแรงจริง
ธรรมชาติ น่าอยู่ดีนะ อันนี้ก็เป็นเหลนนะ
เหรียญ
นี่รุ่นเหลน เหลนหลวงตา
คนที่บ้านเขาก็ไปเมื่อวานเนี้ย
อ๋อ
ไปหาหลวงตาที่บนหนวก
หางตาเนี่ย
รถกระบะดำหรือเปล่า
ไม่ใช่กระบะสีขาวสี่ประตูนะอีซูสี่ประตูนะ
เ
เขาจะไป ไม่รู้ไปกี่คันก็ไม่รู้นะ
ห็นมาเข้าวัดไม่ได้เราเข้าวัดไม่ทันก็เลยมานี่เลย เขาปิดประตู
แบบท่านพักผ่อนเขาไม่ให้คนอื่นไปกวนไงเวลาเดินทางมันเหนื่อย
ใช่
แต่ท่านก็ เก่งนะมีบุญมากเดินเก่งเดินไว
ไอ้เนี่ยก็เพิ่งทำเสร็จเนี่ย
ทำสวยดีครับน่าอยู่
ครับแต่เนี่ย
อ๋อท่านไม่ได้พักนี่ตลอดเลยใช่ไหม
ไม่นะครับ แต่ปีเมื่อกี้พรรษาเมื่อกี้ พักที่นี่แหละตลอด
พรรษาที่ผ่านมา
ครับ พักที่นี่
เห็นว่าปีหน้าธุดงค์ต่อปี
ไม่รู้ ต้องไปอยู่แล้วแหละ
ครับนั่นไปทุกปีนะฮะ
ครับไปทุกปี
ครับ
จะไปทุกปีทุกปี
ตลอดทางเลยอ่ะมีแต่คนรับหลวงตาตลอดเลยนะจะเป็นป่ายังไงก็คนก็นั่งต่อแถวตลอด
ใช่ ดู
ญาติโยมเต็มหมด
คนเยอะเยอะเยอะจริงๆดูแล้ว
ครับ
แกก็แข็งแรงดีนะ
แข็งแรงเดินเก่งมาก เดินแบบไม่เหนื่อย
เนี่ย นับถือแกจริงๆ
โอเคครับขอบคุณนะครับ
แล้วจะไปที่ไหนต่อทีนี้
ก็เดี๋ยวจะไปตามหาหลวงตาต่อ
ขอบคุณค่ะ
ครับ
กลับไปดู ว่าท่านเดินมาถึงไหนแล้ว ท่านเดินไวมากวันหนึ่งเดินหลายกิโลครับ เป็นสิบสิบกิโล
ก่อนแกเนี่ยเดินประมาณ
นะ
30-40 โลนู่นนะ
ใช่ฮะ
วันหนึ่งแต่ก่อน
แต่ตอนนี้แบบว่าชาวบ้านประชาชนนะมาเข้าแถวท่านถึงเดินช้า
ครับก็ มันก็ช้าลงใช่
ท่านจะ โปรดไปเรื่อย
มันก็ช้าลงถ้าปกติเนี่ยแกเดินคนเดียวน่ะ
ครับ ครับ
ได้วันหนึ่ง40 โลยังได้นะ
ใช่ใช่
ตอนท่านไปเชียงใหม่นะ
เดิน40 โลได้ ถ้าเดินคนเดียวได้ฮะ
30-40ได้
ตอนนี้แบบประชาชนเยอะไงชาวบ้านออกมา
มันก็ช้าลงเนาะ
ต้อนรับก็แบบ เคาะไปเรื่อย <laughs> ให้พรไปเรื่อย ก็เลยช้า ก็อยู่ในเขตอุบลยังไม่พ้นที
อ๋อ อุบลก็จังหวัดใหญ่ด้วยเนาะ
มาบุญจาริกมา โขงเจียมแล้วก็เลยมาทางนี้เลยฮะ
อืม
เลยขึ้นมา เมื่อวานตามท่านไปมืดแล้ว ทางวัดทาง ผู้ดูแลเขาไม่ให้เข้า บอกท่านพักผ่อน <laughs> ก็เลยวิ่งเลยมานี่
แล้วคนที่บ้านไปนี่ก็จะให้ใกล้ไหมเนี่ย
ฮะก็เป็นญาติคงได้อยู่มั้งฮะ
อ่า
ถ้าบอกว่าเป็นญาติก็คงได้อยู่ แต่ว่าถ้าแบบธรรมดาถ้าท่านพักผ่อน จะไม่ให้คนอื่นเข้า
อืม ก็เดินทั้งวันด้วยเนาะ
ครับ
ต้องการพักผ่อน
ก็เดี๋ยวก็จะกลับไปตามหาท่านต่อ
นี่หน่อไม้นี่
หน่อไม้นะ
ไม่มันอยู่มันออกมาตรงนี้เป็นหน่อไม้
เห็นไหม
ไม่น่าเนี่ย
ใช่ที่ไหนยอดนะ
ยอดไปแล้วเป็นหน่อนี่
ปีนี้ทำนาดีไหมครับ
โอ้ไม่ดีหรอกมีอะไรไม่ดี
มันแรงไหม
แรงก็ไม่เชิงแรงแต่ ว่ามันฝนมัน
ฝนทิ้งช่วงหนึ่ง
ใช่ แต่หัวปีมันไม่ใช่ตก ต้องมาตกตอนใกล้เก็บเกี่ยวเนี่ยโอ้
มันขึ้น
ย
ไอ้ที่เราไม่ต้องการน้ำมันมาตก
ใช่ต้องการน้ำมันไม่มีเลย
แรงใช่ไหมเลยหญ้าขึ้นเยอะ
ใช่ ใช่ใช่
หน่ออ่อนมะเขือที่กินอร่อย
อ๋อยอดนี้ยอดนี้
ยอดหอม
ไปครับจะกลับแล้ว
ครับ ครับผมครับขอบคุณครับ
กลับ
ขอบคุณค่ะ
ไปธุระหน่อย
ครับผมขอบคุณมากมาก
ขอบคุณค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะ